อังคุตตรนิกายเป็นไฉน พระสูตร เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูตรมีจิตตปริยา ทานสูตรเป็นต้น ที่ตั้งอยู่ด้วยอำนาจแห่งองค์หนึ่งหนึ่งและเกินหนึ่งชื่ออังคุตตรนิกาย ในอังคุตตรนิกายนับจำนวนพระสูตรได้ดังนี้คือ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูตร ขุททกนิกายเป็นไฉน เว้นสีนิกายเสียพระพุทธพจน์ที่เหลือคือพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกทั้งหมด และพระบาลีสิบห้าประเภท ที่แสดงไว้แล้วในตอนต้นมีขุททกปาฐะเป็นอาทิ ชื่อขุททกนิกายด้วยประการฉนี้ เว้นนิกายแม้ทั้งสี่มีทีฆนิกายเป็นต้นนั้นเสีย พระพุทธพจน์อื่นจากนั้นบัณฑิตเรียกว่าขุททกนิกายฉนี้แล พระพุทธพจน์มีห้าอย่างด้วยอำนาจแห่งนิกายดังพรรณนามาฉนี้ พระพุทธพจน์มีเก้าอย่างด้วยสามารถแห่งองค์อย่างไร จึงอยู่พระพุทธพจน์นี้ทั้งหมดทีเดียวมีเก้าประเภทคือ สุตตะไคยะไวยากรณะคาถาอุทานะ อิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมะเวทละ บรรดาพระพุทธพจน์ที่มีองค์เก้านั้นอุปโตวิพังนิเทศขันธกะบริวาร และพระสูตรมีมงคลสูตรรัตนสูตรนาลกะสูตรและ ตุวตกะสูตรเป็นต้นในสุตตานิบาตและพระตถาคตพจน์ ที่มีชื่อว่าสูตรแม้อื่น พึงทราบว่าพระสูตรพระสูตรที่มีคาถาแม้ทั้งหมดพึงทราบว่าขยะ สคาถกะวัค แม้ทั้งสิ้นในสังยุตตนิกายพึงทราบว่าไขยะโดยพิเศษ พระอภิธรรมปิฎกทั้งสิ้นพระสูตรที่ไม่มีคาถาปน และพระพุทธพจน์แม้อื่นที่ไม่ได้สงเคราะห์เข้าด้วยองค์แปดพึงทราบว่าไวยากรณะ ธรรมบทเถระคาถาเถรีคาถาและคาถาล้วนๆที่ไม่มีชื่อว่าสูตรในสุตตานิบาตพึงทราบว่าคาถา พระสูตรแปดสิบสองสูตรที่ปฏิสังยุตด้วยคาถาซึ่งสำเร็จด้วยโสมนัสญาณพึงทราบว่าอุทานะ